สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้เราจะมาเก็บพิงเคอร์ตันค่ะ ทำไมเราถึงเก็บเพราะว่านี่ค่ะ ตรงนี้นะคะร่วงลงแล้วค่ะร่วงลงแล้ว แสดงว่าสุกแล้วค่ะ แก่จัดแล้วลูกก็เป็น brown color แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกที่ร่วงนะลงนะคะ ที่สุกแล้วนะคะ เริ่มเก็บแล้วค่ะ
Alex, come help Dad. Come on, my boy. You come put on the basket for Dad.
พิงเคอร์ตันนะคะ มันรู้สึกว่าจะเป็นดำๆตรงหัวท้ายนะคะ เก็บ ที่อัปเดตไป2 เดือนนี้แล้วนะคะ ว่าจะเก็บ ทีนี้ก็เริ่มมาเก็บแล้วค่ะ color ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ
Beauty.
พิงเคอร์ตัน Like this เล็ก
Ooh. Taking off.
เก็บผลผลิตแล้วนะคะ Our Pinkerton ready to pick it up. Harvest or not love harvest.
Harvest.
Harvest. Ready to harvest.
Or I would select some nice, very nice ones and bring just like a one tray.
Scupper want to help.
You don't need me.
พิงเคอร์ตัน อเล็กสู้ๆทำสองมือชูขึ้นมา
Yeah, I'll come back and I'll prune this now and get all the low branches off.
Already have flower. แล้วก็หลังเก็บนะคะก็
Dad?
เนี่ยค่ะดอกก็ออกเลยค่ะดอกก็ออก ตามมานะคะ
You know, flowers, they come to fruit.
What comes fruit?
Flower avocado.
Sure.
Then, like orange flower, it can become fruit. Now tomato have a flower.
Sure. All fruit have the flower.
Really?
Starting.
จักรยานก็พังของจีน่า
First crop for the young tree.
This is the first crop for the young tree.
Why put this on?
ครั้งแรกนะคะที่เก็บได้นะคะปีแรกค่ะ ปีแรกนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไปชั่ง We go.
No, not even 20.
โอเค โอเคห้ามไป
About 15 kilo, 2,500 baht.
We take all to Rim Kong to sell.
Yeah. No, we take those shit ones out.
โอเค
I want to go home.
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
Bye bye. สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราก็จะทำการพรูนเลยนะคะ พรูน ทำการ ตกแต่งกิ่งออกเลยนะคะจากข้างล่างค่ะให้กิ่งให้ต้นโล่งค่ะไม่มีกิ่งปกคลุมอย่างนี้นะคะ ค่ะ